ครับใส่บาตรแล้วนะครับ เตรียมใส่บาตรนะครับ อ่านะครับวันนี้ทำบุญใหญ่นะครับบุญข้าวสาก บุญข้าวสากอยู่ที่ อำเภอดอนจานอยู่วัดม่วงนะครับวัดป่าอัมพวันนะครับ ขณะนี้ก็ พระคุณเจ้ากำลังเดินรับบิณฑบาตกับ พี่น้องประชาชนอยู่ขณะนี้นะครับ นะครับ ไป อืม ทำบุญนะครับ ทุกวันนะครับ ทำบุญ ตักบาตรนะครับวันพระ นะครับใส่ ใส่บาตรวันบุญข้าวประหลาดดินนะครับ ชาวอีสานนะครับเรียกว่าบุญใหญ่นะครับบุญใหญ่ นะครับก็มีสาธารณประ พี่น้องประชาชน ก็มาร่วมใส่บาตรกัน พอสมควรนะครับในหมู่บ้านณวัดป่าอัมพวันนะครับ เอาไปเบิ่งได้เด้อครับช่อง YouTube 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 เข้าไปดูได้นะครับ พิเนตร ออดิโอ ไปใส่บาตรเข้าไปเลยนะครับ ในช่อง YouTube ช่อง YouTube
ตอบมาใส่กันใส่อย่างนี้เขา ถ้ากับพ่อสัน ไม่อ่อยก็พ่อสันก็อย่างก็บอก มันเป็นต้อง
อ่า ใส่บุญทำบุญ ตักบาตรนะครับวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำบุญ ตักบาตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูพี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับ นะครับ
เป็นหยังไงนี่เป็นหยังนี่ ก้อนเป็นหยังนี่
เตรียมไปก่อน เนี่ย อ่า น้องมาทำกินกับข้าวถวายหรอก อ่าเตรียมเตรียมพญาพิเนตรเด้อใหม่เด้อมันเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ว่ามันเป็นผู้ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดมาพระวันประจำเนี่ยมันรับส่งครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตทุกมื้อเนี่ย หลวงพ่อ